ตัวนี้เป็น กะเพราแวะคุณพ่อค้า
ใช่ครับเป็นกะเพราครับผม
พริกสดครับผม น้ำตาล รสดี ซีอิ๊วดำ ด้วยน้ำซอสปรุงรส
ครับ
กระบวย
ครับ อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ
อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะ ตอนนี้หน้าร้านคนก็รุมกันเลยทีเดียว
อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ เรียบร้อย
นี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ได้ครับ
มาดูกันครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ ณ ขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดสหกรณ์เป็นนัดวันจันทร์ตอนเย็นครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตร้านกะเพราผี ยี่สิบ ครับผม วันนี้ก็จะมาแจกสูตรกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมีอะไรนั้นเรามาดูกันครับผม ตอนนี้เป็นอะไรครับคุณพ่อค้า
อ่าเป็นหมูกระเทียมครับ
หมูกระเทียมนะ
รสชาติก็จะออกหวานๆเค็มๆนะครับ
อาทิตย์แล้วตลาดหยุดไปนะพ่อค้านะ
ครับ ตลาดหยุดไปครับหยุดหนึ่งอาทิตย์เพื่อล้างทำความสะอาดครับผม
อ๋อทำความสะอาดนะ จัดระเบียบนะ
ใช่ครับ
ของเราผัดทีละ
หนึ่งกิโลครับผม
หนึ่งกิโลนะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็น
รสดีครับ
รสดี น้ำตาล
แล้วก็ ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วดำ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นน้ำซอส
ตัวนี้เป็นน้ำซอส
ครับ
อันนี้ปรุงเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
สูตรเด็ดเลยครับผม
อันนี้จะเป็นน้ำเปล่าครับผม
ตัวนี้เป็นน้ำเปล่านิดหน่อย
ใช่ครับ รอให้มันเดือดให้เข้ากันสักพัก
อ่า เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะฮะ
ครับ
ทางหน้าร้านก็ขายเรื่อยๆครับผม
ครับ
ตัวนี้เป็นข้าวอะไรคุณพ่อค้า
ข้าวเหลืองอ่อนครับ
ข้าวเหลืองอ่อนนะ
ครับ
ตัวนี้เป็น กะเพราไหมครับคุณพ่อค้า
ใช่ครับเป็นกะเพราครับผม
เป็นเมนูหลักเลยนะของทางร้าน
ใช่ครับผม
ของเรานี่ขายแค่ยี่สิบบาทเองเนาะ
ใช่ครับห่อยี่สิบบาท
แล้วกับ
เรา ถ้าเป็นกับข้าวผมจะขายอยู่ประมาณสามสิบสี่สิบห้าสิบครับ
กับ อ๋อ ถ้าเป็นกับข้าวสามสิบสี่สิบห้าสิบนะ แล้วแต่
ใช่แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับ
ใช่
ขายที่ขายยี่สิบก็เพราะว่า
อ๋อ
จะได้ให้คนแบบว่ากินกันอิ่มราคาถูกๆครับ
อ๋อ
ใช่เราเอาขายกำไรนิดหน่อยพอครับ
โอ้โอเคเลย
ครับ
พริกสดครับผม
ตามตาล
น้ำตาล
ก็รสดี
รสดี
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำ
ใส่ซีอิ๊วดำเพื่อให้มันดูน่าทานมากขึ้นนะครับ
อ๋อ ให้สีสันนะ
ใช่ครับ
น่ารับประทาน ตามด้วยน้ำซอสปรุงรส
ซอสครับ น้ำไม่ต้อง
หนึ่งกระบวย
เดือด
นี่นะ รอให้เดือดก่อนนะครับ
แล้วใส่ใบกะเพรา
ตามด้วยใบกะเพราครับผม โอ้โห จัดกันไว้หนักๆเลย
ครับ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ
อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะ ตอนนี้หน้าร้านคนก็รุมกันเลยทีเดียว ตัวนี้เป็นอะไรคุณพ่อค้า
เป็นผัดกะเพราลูกชิ้นครับ
ผัดกะเพราลูกชิ้น นี้เราใช้หมูเท่าไหร่เนี่ยครึ่งนะ
อันนี้ครึ่งหนึ่งครับผม
ตามด้วยพริก ทางร้านจะใช้พริกสดอย่างเดียวนะครับ
ครับนี่จะเป็นพริกจินดาแดง
อ่า เป็นพริกจินดาครับผม กลิ่นหอมนะ สีน่ารับประทานด้วย
ต่อไปมันจะฉุนหน่อยอันนี้
ตามด้วยน้ำตาล รสดี ซีอิ๊ว ตามด้วยลูกชิ้น โห ลูกชิ้นนี่ใส่หมดโลเลยเนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นลูกชิ้นอะไรฮะเนี่ย
ลูกชิ้นหมู
เป็น
ลูกชิ้นหมูครับลูกชิ้นหมูนี่เราเอามาจากนครปฐมครับ
เป็นลูกชิ้นหมูนะ อ๋อ
ลูกชิ้นนี่มีขายที่นครปฐมอย่างเดียวครับ
อ๋อ มีที่เดียวนะ
ใช่เพราะแถวนี้ไม่มีขายโรงงานเขาไม่ไม่ส่งต้องไปรับเองครับผม
อ๋อ ตามด้วยซอสปรุงรส ของทางร้านครับผม น้ำเปล่านิดหน่อย
ทีนี้ก็จะรอให้มันเดือด ลูกชิ้นนี่จะใช้เวลานิดหน่อยครับ
อ๋อ ใช้เวลาหน่อยนะ
อ่า
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอให้เดือดนะฮะ
รอให้ลูกชิ้นมันพองขึ้นมาหน่อย
อ๋อ ทางด้านหน้าก็ยังขายกันไม่หยุดครับผม
ได้เดี๋ยวเนี่ยจะได้แล้วครับ นี่ก็จะได้แล้วนะครับผม
โอเค
เหลือแค่ใส่ใบกะเพรา
นี่นะ ตอนนี้เดือดปุดๆเลย เดี๋ยวใส่ใบกะเพราก็เรียบร้อย ใส่กะเพราไปแล้ว เมนูนี้เรียกว่า
ผัดกะเพราลูกชิ้นหมูครับผม
อ๋อ กลิ่นหอมเลย
อ่าตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ เรียบร้อย ตัวนี้เป็นเมนูอะไรครับผม
นี้เป็นเมนูผัดกะเพราหน่อไม้นะครับ
อ๋อกะเพราหน่อไม้นะ วันนี้เรามาจัดให้ครบกันเลย
หนึ่งช้อน
พริกสดหนึ่งช้อนนะครับ
ออกมันจะกลิ่นฉุนๆหน่อยนะครับผม
อ่ากลิ่นหอมเลยแหละ
ตามทรายหนึ่งช้อน
ตามสาย
ที่
รสดี ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำฮะซีอิ๊วดำ
ก็หน่อไม้
หน่อไม้
ช้อน
น้ำนิดหน่อย
นี่ก็รอให้มันเดือด
ตอนนี้ก็รอให้เดือดนะครับ ทางด้านหน้าก็ยังขายไม่หยุดครับผม
พอเดือดได้ที่แล้วก็จะใส่ใบกะเพราลงไปครับ
นี่นะ พอได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ใบกะเพราครับผม
ครับตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ได้ครับ นี่ไม่ถนัดเลย แยกไปนะครับ ครับครับ ฮะ สแกนครับ รวมได้ครับรวมได้ ต้อยครับ
กะเพราเหรอ ไข่ดาวไหม
ไข่ดาวก็ได้ ครับ โอเคใส่ใส่ถ้วยใส่ถ้วยถ้วยหนึ่งครับ
ห้าสิบจ้ะ
ครับ อ๋อ เรียบร้อยไม่ต้องไม่ต้อง เราไม่ได้ใส่ถ้วยนะ
ร้านมีไข่ดาวด้วยเพิ่มห้าบาทครับผม มีหมูยอด้วยเพิ่มห้าบาทเหมือนกันครับผม
อะไรไหมคะ เอาผัดกะเพราเปล่าๆสามสิบค่ะ
ก็รบกวนฝากร้านกะเพราผีด้วยนะครับ ก็วันจันทร์ผมจะขายอยู่ที่นัดวัดสหกรณ์นะครับผม ส่วนวันอังคารกับวันพฤหัสจะอยู่ที่วัดใหญ่บ้านบ่อ ส่วนวันพุธก็จะอยู่ที่วัดช่องลม ราคาเดียวครับผม ข้าวราดกะเพรา ยี่สิบบาท เพิ่มไข่ ยี่สิบห้าบาท ครับ
แล้วทางร้านรับออกงานไหมฮะ
ครับ ทางร้านของเราก็รับออกงานด้วยนะครับผม
ฝากเบอร์โทรเลยครับ
ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ สี่ สอง นะครับ
โอเค แล้วทุกนัดที่ไปนี่ขายช่วงเวลาไหนครับ
ทุกนัดไปจะขายช่วงเย็นครับ ตั้งแต่บ่ายโมงถึงประมาณหนึ่งทุ่มครับผม
โอเค วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ กับรายการมาดูกัน สวัสดีครับผม มาดูกันครับผม